อืมอืมอืม
อันนี้เปรี้ยวหน่อย
อันนี้ออกเปรี้ยว
เห็นไหมแต่ว่ารู้จริง
ไม่ใช่ของเบอร์รี่เบอร์รี่อะไรไม่รู้
เราฆ่าเชื้อแล้ว โอเครสชาติเป็นไง
นะ
เคี้ยวได้เลยเหรอคะ
เม็ดเอาไว้เม็ดขอไว้
หนูเคี้ยวหมดแล้วอะ
เอาก็ได้ รสชาติเป็นไงบ้าง
เออมังคุด
คล้ายๆมังคุดคล้ายๆ
ให้มังคุดนะเดี๋ยวครับ
แต่ไม่ได้รสชาติเปรี้ยวหรืออะไรนะมันจะออกไต่หวานหน่อยๆ
จะลองไปปากช่อง มันจะ
แล้วหนูงงคำว่าช็อกโกแลตสดคืออะไรอะ
ช็อกโกแลตสดเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมันคือเครื่องดื่มจริงๆเราไม่ใช่โกโก้เรา ยังคงความเป็นคาคาว เต็ม 100% ช็อกโกแลตหรือคาคาวเนี่ยนะครับมันจะมีความคล้ายๆกับไวน์
อืม
ยิ่งเก๋ายิ่งเจ๋งคุณค่าของเขาเนี่ยตั้งแต่3 เดือน6 เดือน8 เดือน
นะ
เกือบจะปีหนึ่งก็มีแล้ว
โอ้ยิ่งอร่อยเลย
ค่ะ
ใช่แล้ว
คือมันจะยิ่งหอมเหรอคะ
อันไหนให้ชิมได้บ้าง
อืม
โอ้ดี
หอมเหมือนแบบ หอมนวลนวลหอม นัวนมอ่ะแบบเหมือนมีผสมนมไปด้วยแต่ไม่ใช่นี่คือช็อกโกแลตล้วนๆอ่ะ
นี่ไม่มีนี่มีอันนี้ล้วนๆ
ล้วนๆครับล้วนๆ
โอ้ยมันหอมมากเลยอ่ะ
ครับนี่ลองชิมตอนนี้เรามีอยู่สอง
จังหวัด
สิงห์เหนือเสือใต้นะครับเหนือก็คือลำปาง
ลำปาง
ใต้ก็คือนครศรีธรรมราชและกำลังจะตามมาอีกทั่วประเทศ
ข้องนครศรีธรรมราช
หอมมาก
เห็นไหม
ครับ
เห็นไหมไม่เคยได้กินเลย
นี่นครศรีธรรมราช
ไม่เคยเลย
บอกแล้วต้องพามาชิมน
ใช่นครศรีธรรมราช
ครศรี
ไม่ใช่นครปฐมนะ
นครสวรรค์
นครราชสีมา
นครราชสีมา
นครนายก
นครนายก
ไปกันใหญ่แล้ว
เล่นกันใหญ่
นครพนม
นครพนม
อันนี้ของลำปางครับ
อืม
อันนี้เปรี้ยวหน่อย
อันนี้ออกเปรี้ยว
เห็นไหมแต่ว่ารู้จริง
อืม
แต่ออกเป็นผลไม้
ครับ
เอ้ยใช่ของเบอร์รี่เบอร์รี่อะไรไม่รู้
ครับ
อุ๊ยมันเหมือนกาแฟที่แบบแต่ละพื้นที่ก็มีแบบกลิ่นเฉพาะโกโก้ก็เช่นเดียวกันเพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่ ใช่คาคาวนี่แหละอันนี้
นึกว่าที่ไหนก็เหมือนกันแต่ไม่เหมือนเลยทุกคนจริงๆอันนี้คือ
อันนี้จะให้ดู
อะไรให้
อันนี้ไม่ได้ให้ชิม